เครื่องทำน้ำร้อนนะคะ ช่างเดินไฟ เสียค่าร้อยท่อนะต่างหาก2 เมตร140 บาทแจ้งช่างแจ้งมาแบบนี้นะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นทำงานปกติดีนะ ทำงานปกติดี อันนี้รอน้ำก็ โอเคอยู่ ค่ะ น้ำไหลเบานะเพราะว่าพอดีวันนี้วันอาทิตย์คนใช้น้ำเยอะเนาะแล้วเรายังไม่ได้เสียบปั๊มแต่ที่ตลกคือ ช่างใส่ตัว กรองให้ไม่ได้เพราะว่า บอกว่าน้ำเราอ่อนก็คือต่อจ่อท่อน้ำปกตินะคะท่อน้ำปกติเข้าตัวเครื่องเลย
โอ้มีฝักบัวด้วยแหม มีไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยอ๋อสามทาง อันนี้ด้วย เอาละเอาละใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าติดตั้งแล้วมันจะเป็นยังไง
เอาใส่ไหมใส่
ใส่เนี่ย
อืม
นั่งไว้ให้ของแถมไว้ให้ เขาว่าอย่างที่ใจได้อยู่
ฮัลโหล เดี๋ยวทอมเข้ามาดูก่อนนะใช่ป่ะเออต้องเข้ามาดูก่อนว่ามันต้องใช้อะไรบ้างแต่สายยาวที่ต่อน้ำอยู่เข้าเนี่ยมันไม่มีต้องซื้ออ่ะ ต้องซื้ออยู่แล้วอ่ะ
สายเหมือนสายชำระอะ
ดึงก๊อกให้หน่อยว่ามันต้อง
เดี๋ยวไปท้ายเดี๋ยวไป เอาเก็บเข้าไปไว้เลยสักพัก มันสิกวนอยู่เลย
เดี๋ยวไปท้ายเดี๋ยวไป เอาเก็บเข้าไปไว้เลยสักพัก มันสิกวนอยู่เลย
สิ้นเดือนอ่ะมึงให้น้องมันด้วยไอ้เหี้ยมันช่วยวิ่งทุกวันนี้อ่ะ สงสารมันมันไม่มีรายได้ เพราะพี่ก็บอกมันอยู่